กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม ช่องราชาอันเดดกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเซตไอเทมของ Butterfly นะครับผมใน patch ปัจจุบันนี้เนาะครับผม โอเค ผมขอเปิดเพลงร่วมสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ โอเคมาแล้วครับ นี่นะผมจัดไปแล้วนะครับโซลิเวอร์รองเท้ากันดีซีโบเคนสเปีย มุลามาสะ ดาบแดงนะครับ ปิดท้ายด้วยเกาะเกิดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยครับ มีชิ้นนี้นะครับ แล้วก็กันดีซีนะครับ แล้วก็โบเคนนะครับ แล้วก็มูลานะครับ แล้วก็ดาบแดงปิดท้ายก่อเกิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เซตไอเทมของผมที่ผมใช้นะครับ หรือใครจะไปปรับเปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับ มาดูที่พลังแฝง ก็จะเป็นอันนี้ครับ Devil นะ Devil Becoming นะตี3ครั้งติดเผานะครับ เผาไหม้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่วยเรื่องของการเจาะเกราะเจาะเกราะ เพิ่มเจาะเกราะ เพิ่มเจาะเกราะ เอาไปเจาะเกราะหน้าเขานะครับ ก็จะเป็นรุ่นไอพลังแฝงประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้ามันมีเสียงรบกวนนะที่เด็ดอยู่ที่รูนนะครับ รูนผมจะใช้เป็นแบบนี้นะครับ พลังโจมตี 45 เจาะเกราะ 100 ความเร็วเคลื่อนที่ 10% นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สีแดง 10 เม็ด สีม่วง 10 เม็ด สีเขียว 10 เม็ดนะครับ รูนเจาะเกราะกับเจาะเกราะพลังโจมตีนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องราชาอันเดดด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อย แน่นอนว่า spell ถูกปรับมาด้วยนะครับ ก็จะเป็น spell ป่านะครับป่า หรือไม่ถ้าเป็นในเลนจริงๆผมก็จะใช้ป่ากับ execute เอาไปปรับใช้กันเอาเองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม โอเคครับผม โอเคนะครับผม